อ่า เอาอีกแล้วโจโจ้เอาอีกแล้ว อ่ะสวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ที่รักทุกท่านนะครับ โจโจ้โจโจ้เล่นอะไรไม่รู้โจโจ้นี่ ดู ไป ตรงนี้เรียกจะจะได้เสริมแล้วเนี่ย สบายสบายครับพี่น้อง ว่าดันนิดเดียวก็ไปแล้ว โอ้ ตักเอาดินนานมาปูไหม มันเริ่มน่วมไปเรื่อยนะตรงนั้น เมื่อวานก็โจโจ้ตรงนี้แหละ เอ๊รถโจโจ้นี่สงสัยจะ อ่า ได้เปลี่ยนคาร์ดหรือเปล่านะมองถ้ามันเหมือนกับไม่มีแรงนะครับ อ่ะแมคโครก็เดินมาดัน ท้ายนะ แล้วก็ขุดดินถ้าทำทางใหม่ ต้องเอาดิน ดินแห้งลง เพราะว่า อ่าดินมันวิ่งหลายหลายเที่ยวนะมันน่วมนะครับพี่น้อง เพราะว่าดินล่างมันยังเปียกอยู่ แต่ว่าล่างล่างที่จริงแล้วเป็นดินดานนะ ล่างจริงแล้วเป็นดินดาน เอ๊ะเอาตรงนี้ออกเลย เอาหาดินแห้งมาใส่ โอ้ โอ้ เอาฝังไปเลย กิ่งมงกิ่งไม้ฝังไป เนี่ยตรงนี้ดินแข็งเลยเนี่ย อือเอากระจุยครับพี่น้องไม่เหลือ ต่อยูคาครับตรงนี้ โอ้ต่อใหญ่แล้วลูกพี่ เอา ฝังลงเลยเอา นี่ครับ <laughs> วิธีการ ทำทางเรา กิ่งไม้ ยัดฝังลงไปข้างใต้เลย แล้วก็เอาดินโปะเลยนะครับ ได้ดันทุกรอบพี่น้อง เพราะว่าติดยำไหนก็ต้องมาดันเพราะว่าอ่ารถ อ่า รถไถอยู่หน้างานนะครับ ตรงนี้ก็มีแต่แมคโครก็ต้องเดินมานะ เพราะว่าเดินไม่ไกลเท่าไหร่ครับ ต้องหาดินแห้งมาปูแล้วเนี่ย เนี่ยถ้าตักดินดานมาใส่อีก สักสองเที่ยวนะ จะบ่ายโมงแล้วพี่น้อง น่าจะได้หยุดพักกินข้าวก่อนเลยหรือเปล่า ดินชั้นล่างมันน่วมๆไปหมดแล้วนะครับเพราะว่า เตาเราไม่ได้ปูตั้งแต่ที่แรกนะ เนี่ยเห็นหน่อยกดๆนะดินมัน ดินมันปึ๊บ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 ไงไม่รู้ แต่ว่ารถโจโจ้นี่รู้สึกว่าแรงจะ น่าจะเป็นกับคลาสนะครับ อ่าหลบก่อนหลบ อ่ามาดูครับ อ่าร็อกกี้ เป็นไงจะผ่านไปได้ไหม โอ้มัน มันน่วมครับทุบนับนุ่มนับเลย เนี่ย เอาดิน แล้วตักดินดานมาใส่ด้วยหรือ ให้มันได้หรือเปล่านี่ สักเที่ยวสองเที่ยวนะ เนี่ยถ้าตักดินดานมาใส่สักเที่ยวสองเที่ยวนี้น่าจะ น่าจะอยู่ครับน่าจะอยู่มีปัญหาอะไร เนี่ยขนาดรถเบายัง นมเนียมนมเนียมเลยพี่น้อง แต่รถไม่ค่อยมีแรงนี่อยู่แน่นอนฮะ อยู่แน่นอน แต่โคเดินไปนู่นแล้วเนอะ เนี่ยตรงนี้ตักดินตับม้าเนี่ยมาใส่อีกสัก อีกสักสองเที่ยวนี่สองสามเที่ยวนี่เพราะว่าน่าจะอยู่ปึ๊บเลยนะเพราะเราได้ปูไว้หนาๆสักหน่อยนะครับ ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวมีเศษไม้เอาเศษไม้ออก เนี่ย อันตรายนะครับ ไม้เนี่ยพวก กลัวมันแทง เนี่ยพี่น้องดูนะ เห็นไหม นมเนียมนมเนียมเลยนะครับ อ่ะ เนิบนับเนิบนับ อ๋อ คันนี้ก็เพิ่งได้สองเที่ยวนะครับ เพราะว่าสายเกียร์ขาดกำลังประกอบเสร็จนะ เอ๊ะเสียวเคนี่ลูกปืนล้อหรือเปล่าฝั่งซ้ายนี่ มันดังกรุบกรับกรุบกรับแล้วไง เหมือนจะเหมือนจะนะครับ เหมือนจะลูกปืนดังนะ เสียงนี่ดังกรุบกรับกรุบกรับฝั่งซ้ายนะของเจ้าเคเคนะ อันตรายนะครับ เราก็ พักสักนิดนะครับพักสักนิด ว่าเมื่อกี้ โอ้ตรงนี้ทำไมมันบิดอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่ารอยรถไถดันหรือเปล่าน่าจะรอยรถไถดันนะ เนี่ยอาจจะเป็นรอยรถไถดันมันฉีกนะในตรงนี้ สำรวจดูความเรียบร้อยครับรถเรา นี่เมื่อกี้ก็จบไปชีวิตหนึ่ง โจโจ้ อ่ามาแล้วครับเจ้าอามน้อยไร้สังกัดสีแดงนะครับ เนี่ยจะผ่านตรงนี้ได้หรือเปล่า ทางก็น่วมไปหมดแล้ว เริ่มน่วมแล้วพี่น้องเริ่มน่วมแล้ว อ่ะ โอ้ รอบเขาไหวเอาไปได้อยู่นะครับได้อยู่ แต่ว่าต้องหาเหลี่ยมให้ดีนะ ต้องหาเหลี่ยมให้ดีแถวนี้ อ่ะ ร้อยเก้าห้าพี่น้อง สมอเงิน อ่าปีกนกนะครับ สิงห์ไฮเทคครับปีกนกนะคันนี้ สิงห์ไฮเทคครับร้อยเก้าห้านะรถสิบกว่าปีนะครับสภาพรถแจ๋วมากครับ อ่าประมาณสิบเอ็ดปีนะพี่น้องรถคันนี้ ดูครับขับเองครับ เจ้าของขับเอง เรียกว่ารักษารถได้ดีมากนะครับ ทะเบียนก็ตองครับหนึ่งหนึ่งสองสองครับ โอ้สุดยอดเลย รอบเขาก็ได้มา ดูครับแรงดีเหมือนกันฮึบ ไป เอามาดูครับ อ่า ผ่านคันที่สามที่สี่นะ ตรงนี้ ทำทางใหม่นะครับรถโจโจ้มาติดแต่ตรงนี้เลยนี่ ติดแต่ปากทางนี่แหละ โจโจ้นี่ มีปัญหาอะไรแหละน่าจะได้เปลี่ยนหรือเปล่าโอ้ฝุ่น เออ เฮ้ยเหยียบหน่อยอึบ อึบ โอ้เปลี่ยนร่องครับเปลี่ยนร่อง นึกว่าจะติดเสร็จแล้ว โอ้ นี่แหละมันดังไอ้ขี้ดินนี่แหละดังกุบกับกุบกับนี่ ขี้ดินอยู่ในร่องล้อนะพี่น้อง ไอเราก็นึกว่าน่าจะเป็นลูกปืนแตกหรือเปล่าขี้ดินเต็มล้อเลย ในกระทะนะ เดี๋ยวมันมันแข็งตัวมันมัน กิ้งดังกงลงกงลงกงลงเลย อ่านี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับในช่อง YouTube ของไร้สังกัดดังซึ้งด้วยนะครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ